ทีมหนีเพื่อเอาตัวรอด พร้อมไหมคะ โอเคค่ะงั้นขออนุญาตให้เวทีแก่ทีมหนีเพื่อเอาตัวรอดเพื่อขึ้นมา set up ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เริ่มทำการแสดงได้เลยค่ะ
อยากจะหนีไปให้ไกล มีบ้างไหมสักคนข้างกายที่พาฉันไป ให้ไกลจากอันตรายอยากจะหนีไปให้ไกลกุมมือฉันและเดินออกไปจากหนทางที่ไร้แสงไฟ จะมีบ้างไหม
GL motherfucker หน้าที่ของนักฆ่าคือต้องล่ามึงต้องฆ่าไว้ไว้หน้าจำนั้นล่าไว้บนบ่าส่งมันไปที่ที่ดีกว่าแค่กันตายอย่าจะบ้าของมึงด้วยสมน้ำหน้าจะเป็นบ้ารอให้ตายในที่ช่วยว่าข้าก็หายเลือดข้าละสายเชือกต่อมาหลายเรื่องน่าแต่ไม่เลือกคอยเห็น เตรียมเชือกเอาไว้รัดเอาไว้มัดเอาอะไรสั้นขัดจะขัดกินร้อนแล้วไม่จะเป็น
ถ้ายังไม่อยากตายแกก็ฆ่าไม่ได้ ไม่มีทางยอมไปถึงได้ได้ เอาความรักมาแทงจะต้องฆ่าไม่ได้ อยากจะหนีไปให้ไกล มีบ้างไหมสักคนข้างกายที่พา ฉันไป ให้ไกลจากอันตรายอยากจะหนีไปให้ไกล กุมมือฉันและเดินออกไปจากหนทางที่ไร้แสงไฟ จะมีบ้างไหม อยากจะหนีหนีหนีไปให้ไกลจากอันตราย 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 อยากจะหนีหนีหนีไปให้ไกลจาก
ขอบคุณค่ะ และนี่คือการแสดงจากทีมหนีเพื่อเอาตัวรอดค่ะ ล้มลุกคลุกคลานมากโอ้ action เต็มเวทีเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคณะกรรมการที่จะคอมเมนต์ในการแสดงนี้ได้แก่พี่คโตะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เป็นโชว์ที่ดูได้สนุกนะครับแล้วก็ดูได้เรื่อยๆดีแล้วก็ดูเข้าใจง่าย นะครับเป็นในเรื่องที่ดู เราเองจะไม่ได้เป็นคนที่ ได้เล่นอะไรเองแต่ว่าได้สัมผัสได้ดูเพราะคนรอบข้างก็เล่นนะครับแต่ก็พอรู้มาว่าด้วยตัวเกมเป็นยังไงแล้วก็คือจะเป็นการหนีจาก hunter นะครับเขาเข้าใจได้นะครับแต่ทีนี้เราก็อยากจะมาแนะนำแล้วก็อยากให้น้องได้ลองไปปรับปรุง ในเรื่องของการแสดงดูนะครับก็เป็นในเรื่องของแบบ detail เล็กๆน้อยๆที่อยากให้ลองไปเก็บดูนะเช่นรองเท้า ปลอกข้อมือที่มันก็ควรจะต้องมีเป็นของให้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตัวเสื้อ จริงๆผมว่ามันควรจะยาวกว่านี้อาจจะต้องยาวไปถึงติดหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ดูอาจจะไม่ค่อยแบบ พอดีใส่สักนิดหนึ่งนะแล้วก็ ในส่วนของการแสดงอยากให้ลองหันกลับมามองกับคนดูดูบ้างเพื่อที่เราจะได้สื่ออารมณ์ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในสถานการณ์ไหน ถ้าเราได้หันกลับมาดูแต่สายตามันจะบอกเราว่าณตอนนี้อารมณ์เราออกมาเป็นยังไงเรากำลังหนีจริงไหมหรือเรากำลังพยายามที่จะโกรธหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้อยากให้น้องลองไปปรับปรุงแก้ไขดูครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหนีเพื่อเอาตัวรอดมากๆเลย ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวโชว์ action ตรงกลางเวทีสักเล็กน้อยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทีมหนีเพื่อเอาตัวรอดมากๆเลยนะคะ